ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທັກທາຍກັບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເບິດສູ່ສູ່ຄົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສະບາຍດີລະ. ຊິໄປໃສນະ?
ເອົາຕອກໃຫ້ລຸງ.
ເອົາຕອກໃຫ້ລຸງ. ໂດຍ. ເຮັດຫຍັງນະ?
ມັດເຂົ້າ.
ມັດເຂົ້າບໍ່? ໂອ້ ໄປເອົາມາແຕ່ໃສລະ? ຮະ?
ມາແຕ່ເຮືອນລຸງ.
ໄປເອົາມາແຕ່ເຮືອນລຸງ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງນ້ອງຕຸນເນາະ. ພາກິນເຂົ້າແລງກັນລູກ.
ຮະ?
ເຈົ້າກິນເຂົ້າແລງແລ້ວບໍ່?
ບໍ່.
ເອົ້າ ບໍ່ໄດ້ກິນບໍ່? ມີລະບ່າວໃຫ້ໄປຕົ້ມກິນ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເນາະ. ເສື້ອຜ້າໜ້າແພເຈົ້າມີໃສ່ບໍ່ລູກ? ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ເສື້ອຜ້າໜ້າແພກໍບໍ່ມີໃສ່ ທາງນ້ອງຕຸນເພິ່ນ. ເອົາຊະ ມັນຊິຄ່ຳຊິມືດ ທາງພໍ່ເພິ່ນຖ້າຢູ່ເດີ.
ໂດຍ.
ເມືອກ່ອນໄປລູກໄປ. ໄປໆ ໂດຍ <laughs> ໂດຍ. ໄປເອົາມາຕອກມັດເຂົ້າເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປ ດຽວບ່າວຍາວຊິໄຫວ້ຊ້າຍສອຍມາຫາທາງພໍ່ລ້ຽງລາວກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສະບາຍດີອ້າຍ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ເຮັດຫຍັງ? ພາກັນເຮັດຫຍັງຢູ່? ນັ່ງລົດເຮົາຊິນະ ຄຸຍນຳນີ້ນະ. ເຈົ້າຊື່ຫຍັງເຈົ້ານະ?
ບຸນມີ.
ບຸນມີ.
ໂດຍ.
ເຮົາເຄີຍສຳພາດເຈົ້າບໍ່? ຕະກີ້ຈ້ະ.
ຈັກແລ້ວ. ຮະ? ລືມແລ້ວ ບໍ່ຈັກແລ້ວ.
ລືມບໍ່?
ໂດຍ.
ຄືເຮົາວ່າເຮົາເຄີຍຢູ່ນະເນາະ ຄຸ້ນໆຢູ່ ບ່າວບຸນມີນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ຕະກີ້ເຮົາ
ລືມແລ້ວ ບໍ່ຈັກແລ້ວ.
ຮູ້ສຶກວ່າເຈົ້າບໍ່ໄດ້ມີເມຍບໍ່ຕະກີ້?
ບໍ່.
ຮະ?
ຕະກີ້ເມຍບໍ່ໄດ້ຢູ່ນຳຕະກີ້.
ກີ້ເມຍບໍ່ໄດ້ຢູ່ເຈົ້າບໍ່?
ຕະກີ້ຢູ່ຜູ້ດຽວ.
ປະບໍ່?
ປະ.
ປະແລ້ວຄືນມາຫາກັນບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ ແລ້ວເຈົ້າຢູ່ຜູ້ດຽວ ເຈົ້າໄປຢູ່ເຮືອນໃຜນັ້ນນະ?
ເຮືອນພຸ້ນ ເຮືອນໄກ ເຮືອນອ້າຍພຸ້ນເດ້ ແຕ່ເກົ່າ. ຢູ່ທາງເຂົາພຸ້ນ.
ຈ້າ ຈ້າ ຈັກປີແລ້ວເຈົ້ານະ?
40 45.
40 45 ປີເນາະ. ອໍ ຈ້າ ຈ້າ ໄປມາແນວໃດ? ຄືມາໄດ້ອັນຢູ່ກັບເມຍໃໝ່ຜູ້ນີ້.
ໂດຍ.
ບ້ານເຈົ້າເອງບໍ່ນີ້ນະ?
ບ້ານເອງເລີຍນີ້ ບ້ານເກີດເລີຍ.
ອັນນີ້ກໍເມຍເຈົ້າເອງບໍ່?
ອັນນີ້ກໍເມຍ.
ອໍ ເມຍເຈົ້າເອງ.
ໂດຍ.
ເມຍກໍຢູ່ບ້ານນີ້ເລີຍ?
ບ້ານນີ້.
ອັນນີ້ແຫຼະ ບໍ່ແມ່ນລູກເຈົ້າຕິ? ອັນສາວຈ້ອຍນະ?
ລູກນ້າ.
ບໍ່ແມ່ນລູກເຈົ້າເນາະ?
ບໍ່. ລູກນ້າກັບພໍ່ນ້າ ແມ່ນ້າ.
ລ້ຽງມາແຕ່ຈັກປີ?
ໂອ້ ລ້ຽງແຕ່ນ້ອຍພຸ້ນ.
ເຈົ້າລ້ຽງມາແຕ່ນ້ອຍພຸ້ນບໍ່?
ໂດຍ.
ຕັ້ງແຕ່ น้อยๆเนาะแบบเบาะนะพี่น้องจะว่ายังไงกันเนาะ ซ้ำนี่ซ้ำบ่ซ้ำบ่นี่ซ้ำนี่บ่เราจะเลี้ยงนะ
อายุ เท่าไหร่
นี่ๆๆพูดหน่อย
อย่างนี้
แม่น
ลืมนี้อีก
เลื่อนนิดนึงบ่
13 14นี่แหละ
ประมาณ13 14บ่เจ้าเลี้ยงมาน่ะอ๋อ อาๆๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อา ว้าเพิ่นฟังหมอลำเรื่องพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นแต่ม่วนแต่ซื่นเนาะ กับลูกกับเมียผู้นี้น่ะบ่มีลูกบ่
บ่
เป็นจั่งใดคือบ่มีมันบ่มีบ่หรือว่าบ่ตั้งบ่ได้เอา
เอาก็ยังบ่ทันได้ เอา เอาแต่ก่อนกับปะ
บ่ลูกนี่นะ
โดย แต่เมียกับตัวนี้
มีแต่ แม่น
เอาแล้วเรายังบ่ได้ลูก
ลูกอะนะ
โดย
มันบ่อยู่บ่หรือว่าจั่งใด
มัน ไปก่อน ตัวนี้เมียตัวนี้ ได้เอาได้2 เดือน
ลูกบ่
เมีย มันไปกรุงเทพ
บ่นะเราถามว่าลูกนี่เจ้าบ่ได้ได้บ่กับลูกกับเราน่ะ
บ่
ตั้งใจบ่เอาบ่หรือว่าเราบ่มี
เราบ่มีลี
เราก็แล้งบ่
เออ
เราเป็นแม่ก็แล้งบ่
โดย
เบิดแล้วเนาะว่าไงก็เบิดเดือดเบิดอย่างเราน่ะเนาะ
หมดแล้ว
เบิดแล้วเนาะว่าไงก็เราเฒ่าแล้วแม่นว่าอายุเราหลายแล้วพี่น้องเอ้ย อายุเราหลายแล้ว แล้วเจ้าก็บ่ได้เคยมีลูกกับไผบ่ขอโทษเด้ออ๋อ อาๆเราก็บ่ได้มีลูกกับไผพี่น้องเอ้ย อยู่นำกันได้จักปีแล้วพวกเรา
เฮ้ย2 ปี3 ปีนั่นแหละ
หาอยู่นำกัน2-3ปีนี่บ่
โดย
จ้าๆพี่น้องเอ้ย บัดอยู่กับแม่น้องจ้อยได้จักปี
10 ปลายปีอยู่15 ปี
10กว่าปีเนาะ
โดย
บัดนี้แม่เลาเสียบ่
โดย แม่เราเชียร์
อ๋อ บัดนี้แม่
แม่เราเชียร์แล้วก็มากับอยู่บ้านเอง
หึ
อยู่บ้านเองบัดนี้
อืม
กับเองบ้านเองใจยังว่า คือว่ายังว่าพ่อแม่เนาะ
ก็คือว่าไงเลี้ยง
แล้วยังก็บ่ได้ปะ
ลูกมาแต่น้อยบัดจักลูกสิไปอยู่ไสบัดนี้แล้วเอาลูกมาอยู่นำบ่
จะเลยไปอยู่นำ
อืม จ้าๆพี่น้องเอ้ย แต่10ปลายปีแล้วเนาะเราเลี้ยงกันเนาะ
โดย
อืม
อยู่นำกันนะอยู่นำกันกับแม่จอยนี่
อืม จ้าๆ เออ เอาพี่น้องเอ้ย นี่คือถามเรื่องราวของ ที่ไปที่มาทางพ่อเพิ่นเจ้าเฮ็ดเวียกงาน มื้อนี้ได้บ่ได้ไปว่าซะ
บ่ได้ไปมื้อนี้
เป็นจั่งใดคือบ่ได้ไปมื้อ
เขาเปลี่ยนกะ
เปลี่ยนกะแบบใด
เปลี่ยนกะแล้ว ถึกมือ มือหนึ่งสองมือ เป็นอันนั้นนะเป็น เฮียนนะ
อืมเอ้ามันบ่ได้แบบเราบ่ได้อยู่โรงงานอยู่หั้นประจำเลยบ่แบบว่า ตื่นมาแลงมา เราก็ไปเวียกเลย เราก็มีเวียกเฮ็ดเลยบ่มีบ่
เลิกแต่นั้นก็มือ
เป็นกะติมันเป็นกะติเออเจ้าอยู่กะใดน่ะ
เป็นกะนะเป็นกะ ว่าหายเอา
ฮะ
หาย
กะหยังเกาะ
กะหาย หายปูนเลย
อ๋ออยู่
หายปูนมาแต่ลงแต่ทางมัน
โอ้กะไห้แผนกเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอิ้น
แมน
แผนกเจ้าอยู่แผนกไห้
โดย
เลิกงานจักโมงอะน่ะ
ยิงตามมีเลดลายก็ได้ พ้นละ11 โมงพ้นละ
11 โมงคืนนะ
โดย
อ๋
เพียงแต่ เงินก็มี
อย่างมาบัดนี้ บ่
ขี่รถ
อ่า
แต่เก่ามันมีรถยางเอา
อืม
อันนี้ได้รถทิพย์เลยก็ขี่รถทิพย์เมื่อ
อืม เลย ในมื้อเท่าไรไปนะ
เฮ้ยได้ก็ว่าเขาไล่ ที่ไล่ไล่มาหนึ่งแสนปลาย คนจะหาคนนี่ อยู่ได้ มือหนึ่ง400 ต้น
คือสิได้น้อยแท้
ได้มา400 ต้นเลยเมื่อได้มือหนึ่งแสนปลายแสนปลายเลยเมื่อ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ให้มันมาออกมาปูนมาออกให้มันบ่มีลาย
เออๆๆๆ
เยี่ยมแรงโง่ หลายแค่200 300หมดละ400
อ๋อ
500หมดละ
อ๋อ
ถ้ามันลายก็ลาย500 ต้นก็มี
ก็แรงถูกเนาะพี่น้องเอ้ย
โน่ แต่ว่าแต่ลายเป็นต้นต้นหนึ่ง10,000
อืม ให้น่ะบ่
โดย
อ๋อให้10สอบเอ้ย20สอบเลย
ชอบ
ไล่10,000
ต้นหนึ่ง
อืมโตหนึ่งพี่น้องเอ้ย เออจะ
ต้นหนึ่ง10,000
จักมื้อหนึ่งเจ้าจะได้ให้จักสอบบัดนี้
มือหนึ่งได้400 ต้น
เจ้าบ่
บ่แม่นผู้เดียวหมด
หลายหลายคนอีก
หลายคนอีกจะหาคนนั่นหมดเลยรวมใจกัน
มาปันกันบัดนี้เงิน
มาปันกัน
ในนี้
ได้มือหนึ่งจักพันได้มือจักพัน 400 ต้น
คิด แต่ว่า ตัวหนึ่งอะเนาะ
โดย
คิดแต่ว่าตัวหนึ่ง10,000เลยพี่น้องไล่เบิ่ง400ตัวเท่าไหร่ซะเนาะ
โดย
ก็ไล่แสดงว่าปันกันหลายคนบัดนี้เนาะ
โดย
อ๋อ
เพราะนั้นเขาโหนาคิดไรดอก ได้มีได้เพิ่งแทนป้ายได้เพิ่งทองแทน
อืม
ไปเองตามเฮ็ดไรเฮ็ดน้อยนะ
โอ้ จ้ะ
อันนี้บ่ได้โอคันโอแจ้งพุ่น
ๆมีโออีกบ่
คันปูนลายโออีก
โรงงานเพิ่นนี่บ่ง่ายๆนี่เปิดตลอด24บ่
8 โมง
อ๋อ
เขา8 โมง
มีเฮ็ดโอเฮ็ดเองเนาะ
มีแล้ว
อืม <laughs>
<laughs> เฮ็ดโอเนี่ย กันฮอด5 โมงเช้าแล้วเอาเงินเมื่อเท่านั้นเงินเอา
อืม อือๆๆจ้าๆ พี่น้องเอ้ย
มันแตกเลยมันเต็มหมดหน้าตา
มีหยังน่ะ
ปูนนั่นแหละปูนเข้าตาเข้าตาเขาดังป๊าด
ปูที่มันเป็นพุ่นผงอะเนาะ
โดย
บ่ว่าแต่เข้าปากเขาหยังเข้าเบิดได้เขาอะ
เขาหมดแล้ว
อันตรายเลยเนาะพี่น้องเฮ็ดงานกับปูนนี่บ
<laughs> เฮ็ดนั่นแหละเฮ็ดอะไร
่
บ่มีบ่อนเฮ็ด
จ้ะ จำเป็นเนาะ
จำเป็น
อืม พี่น้องเอ้ย
บัดอยู่
เมียเอาเงินให้มื้อเท่าใดซะไปเฮ็ดเวียกน่ะ
มือหนึ่ง ได้ผู้หนึ่ง แสนปลาย
บ่นะเมียเอาเงินให้เจ้านี่
เออเอาให้มือหนึ่ง 20,000
เอาไป
พอได้ชื่ออาหาร
พอได้ซื้อข้าวกินเนาะ
โดย
อ๋อ
เราไปได้คาด ไปแบบเอาเลย
บ่ได้กินข้าวเราเองบ่
หายเลย โดย
อ
ชื่อืแต่อาหาร
ม
เขาไปได้ชื่อ
ข้าวนำเพิ่นบ่
เขาเองฮะ
ข้าวนำเพิ่นบ่
เขาหาเองนี่
อ๋อเอาข้าวเรานึ่งไปแต่เรือน
เขาเรื่องมาเพื่อนเลยก็ไป
ไปหากลับเอาบัดนี้
<laughs>
<laughs> เออฮะ
ไปกินอยู่พุ่นแล้วเอาเงินมาเท่าก็ไปพุ่น
อื มโค อืมๆๆ
ได้เงินไปเชื่ออาหารอยู่พุ่น
อ
เลิกตือนเที่ยงนะ
ม
ตอนเช้ากินแล้วในบ้านเฮาในเฮือนเฮายังอยู่พุ่น
อืมจ้าๆพี่น้องเนาะ เอ้อ แตะกี้ดีนะเจ้าอยู่พู้นเนาะเรือนเจ้าเนาะ
โดย
อยู่กับไผตอนนั้นน่ะ
อยู่คนเดียวตอนนั้น
ตอนนั้นก็อยู่ผู้เดียวบ่
โดย
อืม เมียยังบ่ทันได้
ยังแล้ว
ก็คือแต่กี้เจ้ายังเป็นผู้บ่าวเนาะ เจ้าปะกับอันแม่สาวจ้อยนี่ประมาณจักอันน่ะจากกันจักปีเจ้าจั่งได้เอาเมียใหม่
โอ้ แม่เชื่อใจนี้
แม่น
ได้2 ปีไงยัง3 ปีเพิ่นได้
3 ปีเจ้ามาเอาบ่
โดย
อ๋อ
ยังจื้ออยู่แต่นี่2 ปียังไปแล้ว
อืม
ตัว3 ปีเพิ่น
จักคนแล้วจะเอาน่ะ
มีหัน
แม่น
สองคนนี่แหละ
สองคนนี่บ่อ๋อ
โดย ก็บ่ได้หลาย <laughs> แม่ชายก็มาเรียน
<laughs> โอ้ สองคนนี่เนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
เอ้ามื้อนี้คือทางสาวจ้อยเพิ่นสิปิ้งหมูให้กินมั้งมื้อนี้เนาะ
โดย
สิปิ้งหมูพี่น้องเอ้ย ลูกเรานี่ก็ นอนดึกเนาะนอนค่ำเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้
บ่อยากหลับอยากนอน
ตอนตื่นเช้าแต่4 โมงพอตื่น
อืม
เอาพ่อแม่ยังไม่ได้ตื่นมันตื่นแล้ว
<laughs>
ให้กากกากแล้ว
อืม ให้กากๆเลย
<laughs>
<laughs> เออ <sighs> ฮ้อนอ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อันนี้เฮือนไผใส่นะ
อันนี้
ฮะ
เฮือนน้องอันนี้
เฮือนน้องเจ้า
โดยลูกอันนั้นลูกในชาว
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่อันเฮือนน้อยๆนี่มานี่ก็ประมาณ2 ปีบ่ฮอดบ่
2 ปี
จ้าๆพี่น้องเอ้ย คือทางอ้ายเราก็เป็นพ่อน้าเนาะกับสาวจ้อยเนาะ
โดย
พ่อน้ากับลูกน้าเลยเนาะพี่น้องเอ้ยบ่ได้เป็นสายเลือดนำกันเลย
โดย โดย พอได้ ปะบ่ได้
เจ้าปะเลาบ่ได้บ่
บ่ ลูกนาอยู่จะมาลูกเองนั่นแหละ
ลูกเพิ่นเนาะน่าจะส่ำลูกเราเองเนาะ
โดย เขาก็ยัง
ผัวเลาอยู่อัตตปือเจ้าเคยเห็นน่ะบ่
บ่
บ่ได้เห็นบ่ เพิ่นบ่ได้เคยมาบ้านเราบ่
บ่
อ๋อ อยู่พุ่นเลย
อยู่พุ่นเลย
ถ้าเพิ่นปะมาจึงเห็นหน้าลูกเนาะ เพิ่นบ่ปะมาก็บ่เห็นซำนั้นนี่บ่
ใจเอาอยู่พุ่นก็พร้อมไปยังบ่จัก
อ๋อ จ้า
ได้ยินว่าเอาใจเอาผัวแล้วว่ะเอาก็เอาแล้วว่ะเองดีแล้วว่ะมัน
เออ
ในครอบครัว
เออ แล้วเพิ่นก็บ่ได้มาเลย
บ่
เฒ่าป้าผัวจึงได้มาหาเจ้า ไผตัดผมให้คือหล่อแท้มื้อนี้
เหลือลานนี่เฮือลานเฮือนชุดตัวนั้น พร้อมเขาแล้วมาตัดผมให้ไหนวะ <laughs> มันบ่งามมันบ่ยังแหละยามัน
ตักให้มันสั้นก็พอเนาะ
โดย
เท่าไหร่น่ะ
ตัดชื่อๆนั่นแหละ
อ๋อเพิ่นบ่ได้เอาเงินบ่
บ่
โอ้ เอา
หลานตัวเอง
ลูกหลานเจ้าของเองเนาะ
โดย
บ่ได้หาเกี่ยวข้าวรับจ้างบ่ยามนี้น่ะ
ยังบ่ได้ไป เขาชุกยังบ่ได้ลายก็
อืม
โอ้เขาชุกลายก็ไปแล้วบ่แล้ว
อืมๆ
ชาวก่อนไปพอนังอยู่
จ้าๆโดยพี่น้องกันเนาะ ไปสามีแต่นั่นเด้อซะเด้อ
โดย
เราสิไปเอาไปปะก่อนเนาะค่ำมืดแล้วมื้ออื่นสิมาหามึงใหม่เนาะ
โดยโดย โดย
<coughs> เราสิเอาเงินให้ <coughs> พอได้ไปซื้อกับข้าวมื้ออื่นไปเฮ็ดเวียกอยู่บ่
บ่ได้ไปนะมื้อวันยังมื้อวันอาทิตย์บ่
มันนั่งสิได้ไปจ้ะ
มื้อวันจันทร์
จันทร์ผู้สิได้ไปนะ
โดย
โอ้ เสาร์อาทิตย์นี่มันหยุดบ่
โดย
เสาร์อาทิตย์มันบ่ได้ไป
บ่
อ๋อยาได้ซะอ่ะพอได้ให้ซื้อยาสูบก่อนนะซะเด้อ
บ่ได้แล้วได้เงินนะ
อ่ะ
ได้แล้ว
ฮะ
ได้แล้ว
บ่เจ้ากะ
บ่
ห่วย เอารถ เฮาให้พอได้ซื้อสูบ เอา
สาธุ
โดย โดย
ให้อยู่ดีมีแฮง
<laughs> โดย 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 ไปซะเนาะ
โดย
โอเคแล้วซะเด้อ ไปป้าก่อนซะพี่น้องเอ้ย
ขอบใจ
โดย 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 พี่น้องเอ้ย ไปยุงกัดลูกเต้า คือพามาเฮือนซานพุ้นก็ได้เนาะ คันเพิ่นบ่ให้เนาะ เอาซะพี่น้อง มีแต่บ่าวยาวขอจบคลิป ปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อน ขอขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ เบิดคู่สู่สุคนพี่น้อง พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ ทางพ่อลาวก็เป็นคนจริงใจคือกันเนาะ เอาไปก่อนพี่น้อง พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ลาพี่น้องลงเพียงแค่นี้ ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีและสวัสดีพี่น้องเบิดคู่สู่ทุกคน